คนที่ไม่เคยฟังคำตถาคตเลย ไม่มีทางบรรลุธรรม ถามว่าไม่มีทางบรรลุธรรมบรรลุคุณวิเศษบรรลุความเป็นอริยะถามว่าเสียประโยชน์อะไร โยมบอกว่าโยมแค่เป็นคนดีทำบุญสุนทานไปอะไรไปถวายทานเข้าวัด นะ ตักบาตร นะถวายสังฆทานทำกฐินทำผ้าป่า ถามว่าพอไหม ไม่พอ ความพอของโยมเนี่ยเอาเกณฑ์อะไรคิดเองหรือว่ามาจากที่พระเจ้าทรงตรัส ต้องจากที่พระเจ้าทรงตรัสอย่าคิดเองวันนี้เราต้องวางความคิดของเราไว้แล้วฟังพระพุทธเจ้า ว่าพระเจ้าตรัสอย่างไร ปัญหาคืออะไรปัญหาถ้าโยม ยังคงความเป็นปุถุชน นะทำความดีไปเรื่อยๆธรรมดาแบบคนนั้นพูดคนนี้แนะนำอะไรอย่างนี้ บุคคลนั้นยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย พระผู้มีพระภาคเนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา <coughs> แล้วถามสาวกว่า ดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์กับดินในมหาปฐพีทั้งโลกเนี่ย <coughs> อย่างไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่า ดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้กับดินที่ติดปลายเล็บ อันนี้ดูนะ พระศาสดาจะทรงยกอุปมาตรงนี้เทียบคำว่าน้อยกับคำว่ามาก มากของพระองค์คือเท่าดินมหาปฐพี น้อยของพระองค์ก็คือเศษดินปลายเล็บ นะ พระองค์บอกว่าสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ยโอกาสที่จะได้ยินได้ฟังคำตถาคตเนี่ย มีโอกาสได้น้อยมากก็คือแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น ดังนั้นเราเนี่ยท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเหมือนพระองค์เหมือนกันที่พระองค์บอกว่าเราและพวกเธอทั้งหลายได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ไม่รู้อริยสัจสี่คือปฏิจจสมุปบาทที่เราท่องเมื่อสักครู่เนี่ยเหตุเกิดความตายมาได้อย่างไรเหตุดับของความตายดับได้อย่างไรเพราะเราไม่รู้ตรงนี้แค่นั้นเอง เราจึงยังต้องท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนาน นะ ดังนั้นต้องมีการได้สดับในคำของพระองค์เสียก่อน นะ ดังนั้นคนที่ได้สดับในคำพระองค์เนี่ยท่องบอกน้อยมาก นะ ไม่ใช่โอกาสที่จะเกิดขึ้นมาได้ง่าย ถ้าเธอไปเกิดเป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากก็ไม่มีโอกาสถ้าเธอไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยก็ไม่มีโอกาส ถ้าเธอมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ พระพุทธเจ้าไม่ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกก็ไม่มีโอกาส ถ้าเกิดมาแล้วเจอพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ไม่มีโอกาสเพราะท่านไม่ได้สอน นะ แล้วถ้า เกิดมา โยมต้องเจอพระพุทธเจ้า แล้วต้องเจอพระสัทธรรมของพระองค์ นะ แต่ถ้าโยมเป็นบ้า วิปลาสโยมก็ไม่มีโอกาสเพราะผู้ที่วิปลาสบรรลุธรรมไม่ได้ นะ ดังนั้นเหตุปัจจัยเนี่ย8อย่างที่พระเจ้าบอก1ใน8ถึงจะได้มีโอกาสฟังคำของพระองค์ต้องเกิดมาจังหวะชนพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกพอดี นี่คือความยาก